ตอนนี้เราไปดูกันนะครับ
ของอีสานสกลนคร
อ่าว่า
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่หน้าบ้านนะครับ กับยายแคทนะครับ
ยายแคทจะทำอะไรนะครับ
เราซื้อลอตเตอรี่ใบนี้นะครับ ที่ถูกรางวัลหนึ่งห้าจะมานะจ๊ะอ่ะยายแคทอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ป้า ป้าอยู่ไหนอ่ะ
ออกมา
เออ
อ่าป้าอยู่ไหน กดตรงไหนป้าแคท
นะเอายังไม่ได้ขายละ
กดตรงไหน ไม่ผมหยุดไว้ก่อน
อยู่ตรงนี้
ครับ
สีขาว
หยุดเลย
นะครับ
ฮะสี
สีขาว
สีนี่แดง
ยายแคท
สีแดง สีแดง
อ่าอ่า
คุณคุณยายแคทเข้าหน้ากล้องแล้วพูดก่อน
ใช่ดำเนินการต่อนะครับผมอืม
นี่นะคะ
เรามาทำอะไร
ทำอะไร
วันนี้เรามามอบลอตเตอรี่เพื่อทำบุญให้
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
ให้กับลุงและป้าทำมา
ครับ
อ่า
สร้างปู่พญานาคปาริจิต
ใช่
ครับคือลดลง
นะคะ
ครับผมอ่าป้าแคท
อีกป้า นะยายคุณยายอ่านะถูกขายผักนี่
เป็นปลาแคทนะครับอ่าหกหนึ่งห้านะครับ
หก
หกหนึ่งห้านะครับ
ศูนย์หกเก้าหกหนึ่งห้านะครับถูกหนึ่งห้านะ
ครับผม
ค่ะ
สอง
หนึ่งห้า
นี่นะครับ
ตัว
นะครับ
ดูใกล้ๆเลยครับดูใกล้ๆเลยครับ
นะครับ
นี่หนึ่งห้านะครับ
ใบนี้นะครับ มีมูลค่า
สองพัน
สองพันบาท
สองพันบาทนะครับ
สองพันบาทนะครับ
ไปขึ้นเงินก็จะโดนหักนิดหน่อย
จริงครับบริตัวครับ
นิดหน่อยใช่ใช่ใช่
พันกว่าบาทนะจ๊ะ
อ่า
คุณยายแคทนะครับก็มี
คุณใจแคทนะครับ
นี่นะครับดูกันซัดๆ
เป็นบุญกุศลนะครับ
อืมชัดๆเลยนะ
เลยนะครับ
ก็
ครับ ชัดๆเลยครับ ชัดแจ๋วมาก
จะร่วมทำบุญกับพ่อปู่สร้าง
ดีป้าออกมาแล้ว
ใช่
พ่อปู่เลยนะครับ ก็จะมา
พี่มาพี่
ป้ามารับลอตเตอรี่ มารับลอตเตอรี่ไม่ถูกใช่ไหม
แสนนะจ๊ะ
นี่ถูก
มา
นี่
อ่ายายแคทนะครับ
ซื้อตามป้าแตนนะวันนั้น
อา
ผมอ่่า
ลงให้ย่าแล้วบอกเออ
เออ อยาก
ฮะเออลุง
นี่นะครับ
เขา
เอามาให้ย่า
ยังไม่ลงค่ะ อยู่นู่นอยู่นู่น
นะคะ
ตามลอตเตอรี่มา
มอบลอตเตอรี่มาทำบุญกับท่านปู่พ่อปู่นะคะ
อ๋อ
มอบให้ป้า
อืม
อันนี้
ทำบุญด้วยลอตเตอรี่นะครับงวดนี้
ทุกคนทำบุญนะครับทำบุญด้วยลอตเตอรี่
ทำบุญลอตเตอรี่
ทำบุญด้วยลอตเตอรี่นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ถูกกี่ใบคะ
ใบเดียวค่ะ
ใบเดียวแต่มอบให้เพื่อทำบุญ
ใบเดียวทำเลยเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ทำเลย
ทำบุญเลยอ่า
โอ้โหทำบุญเลยค่ะ
ทำบุญเลยค่ะ
ก็ในช่องไหนนะ
ช่องยายแคทชาแนลค่ะ
อ๋อ ช่องยายแคทชนะที่อยู่กับยายที่อยู่กับป้ารองใช่ไหม
เอ้ยอยู่บ้านหมู่หมู่บ้านยูทูบเบอร์
ไม่อยู่
แล้ววันนั้นเมื่อเมื่อคืนเห็น
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
อยู่กับป้ารองหรืออีกคนละคน
คนละคน
คนละคน
คนละอ่า
มันจะไว้สับสนนะคะพี่น้อง
ครับผมเนี่ย
ไม่เป็นไรป้าแตน
ก็ยาย
ทำบุญด้วยแล้วด้วย
อวยพร
ยายแคท Channel ใช่ไหมคะ
ลอตเตอรี่นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ยายแคทชาแนล
ยายแคท Channel นะคะ ถูกหนึ่งใบ
ค่ะ
อ่าหนึ่งห้า
ก็ยายเป็นก็ร่วมทำบุญสร้างกับสร้างปู่
ปู่
ปาจิตนาคราชเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ครั้งต่อไปให้ถูกเยอะกว่านี้นะคะ
ค่ะก็ให้
อืม
ถูกเยอะๆ
เยอะเหมือนกัน
อ
เลย
ื
ก็
ถูกเยอะก็ให้เยอะ
ม ส
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
าธุครับผม
ก็ขอให้ ยายแคท Channel นะคะชอบมีคนติดตามเยอะๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
งวดหน้าก็ขอให้คนปังๆนะคะนะ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นเงินเนาะ
นี่นะฮะ
ทำบุญด้วยลอตเตอรี่นะครับ
ทำบุญร่วมกัน
อืม
นะครับ
กลับ
อันนี้
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่กลับได้อยู่ข้างหลังไหมคะเนี่ย มันได้เยอะกว่านี้นะเนี่ย
ไอ้
ข้างหลังมัน
ตัวแล้ว
ใหญ่
ผีหน่อยป่ะนะผีหน่อยอยู่ป่ะนะ
ป้าซื้อหลายใบ
อืม
ไม่ใช่ผีน้อยนี่เพน้อย
อ๋อไม่ใช่นะ
แพ้น้อยใช่ไหมอ่า
มีมีผีน้อยเหมือนที่เขาบอกไหมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีจ้ะไม่มีไม่มี
ไม่มีนะครับไม่มีผีน้อย
อ่า
มีที่เป็น